วันนี้วันพฤหัสจ้าทำงานเลยจ้าเช็ดเช็ดเช็ดถูถู โอ้เช็ดให้สะอาด เจ้าของบ้านจะได้ดีใจ ทำไวๆเสร็จไวก็จะได้นั่งพักนะจ้านั่งพัก มีเวลาพักด้วยนะจ้า มันก็เช็ดเช็ดเช็ดถูถู เช็ดเช็ดให้ทั่วนะโอ้อากาศก็ร้อนร้อนโอ้ ร้อนมากๆจ้ะถุงมือก็ใส่ไอ้ผ้าปิดปากก็ ปิดปากด้วยมันก็ร้อนถุงมือก็ใส่ อืมไปชุบน้ำบ่อยๆจะได้เย็นเย็น เย็นมือด้วย อากาศร้อนจ้ะเพื่อนๆเช็ดเช็ดข้างในเช็ดเช็ดไปไป เช็ดตรงนู้นเช็ดตรงนี้ เช็ดให้มันเงาเงา อันนี้ก็ดึงออกมานะจ๊ะเพื่อนๆดึงออกมาเช็ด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 ข้างบน เช็ดข้างบนก่อนเนาะ อะไรที่ขาวๆเราก็ต้องเช็ดให้สะอาดนะจ๊ะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแต่สีขาวต้องเช็ดให้สะอาดไม่งั้นมองเห็นชัดนะจ๊ะเช็ดข้างในด้วยนะจ๊ะ ไม่ให้มันเห็น คราบสกปรกเลยเช็ดตามร่องตามอะไรเช็ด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  ก็เช็ดหลายๆรอบนะจ๊ะ เอาให้มันดูว่าสะอาด เป็นนายตัวเองเช็ดเช็ดให้สะอาดเช็ดให้สะอาดก็พอแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ อืมงานทำความสะอาดเป็นนายตัวเองเช็ดข้างในอีกรอบหนึ่ง เช็ดข้างๆ เช็ดไอ้ข้างนอกที่เราเอาออกมาเราก็ต้องเช็ดเช็ดเช็ดให้สะอาดนะจ๊ะ ก็เอาใส่เข้าไปแต่ว่า เวลาเราเช็ดเราก็ต้องเอาผ้าไปชุบน้ำบ่อยๆนะจ๊ะ เป็นห้องครัวต้องให้มันสะอาดสะอาด ผ้าก็เป็นผ้าในห้องครัวนะจ๊ะ ผ้าไม่ได้เอามาใช้ปะปนกันห้องครัวก็ใช้แต่ห้องครัว อ้าวใส่เข้าไปเลยสะอาดแล้ว อู้เช็ดข้างในอีกรอบหนึ่ง เช็ดเช็ดเช็ดให้สะอาด ไม่ยากไม่ยากจ้ะงานบ้าน นายตัวเองโอ้ไอเครื่องเนี่ยในเครื่องใหญ่ๆเนี่ยสีขาวๆเครื่องเขาอบขนมปังนะจ๊ะ เขาก็จะใส่น้ำใส่แป้งใส่ขนมปังใส่ถั่วใส่งาใส่ตามใจชอบปรุงรสด้วย อะไรก็ใส่เกลือเข้าไป ผสมน้ำให้มันเขาจะมีสูตรของเขาเขาก็ใส่ใส่ลงไปนะจ๊ะโอ้ยเช็ดตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เห็นมันเห็นคราบไอ้รอยน้ำเออเช็ดเช็ดก่อนไอ้ที่ถังใหญ่ๆเนี่ยเขาอบขนมปังนะจ๊ะขี้เกียจไปร้านขนมปังเขาก็อบเองฝรั่งเขาชอบทำกินเอง อบเองนะจ๊ะเหมือนเราหุงข้าวในเครื่องนี้ก็ อันนี้ก็เป็น เครื่องที่ว่าเออ เขาไอ้ถ้าเป็นคนไทยก็เป็นหม้อหุงข้าวอันนี้ก็หม้อหุงข้าวคือไม่ใช่หม้อหุงข้าวเป็นอบขนมปังนะจ๊ะไอ้เครื่องใหญ่ๆนี่นะจ๊ะเดี๋ยวมอน เออ ก็ เห็นไอ้เขาอบอยู่ อันนี้มันไอ้เป็นไอ้ที่มันเช็ดอยู่ไอ้เป็นไอ้กาแฟนะจ๊ะ กาแฟกาแฟกาแฟ ที่ใส่กาแฟเขากินได้ทั้งวัน กินกินกินไม่รู้กี่รอบเห็นเขานั่งกินนั่งกินแต่กาแฟ กินแทนน้ำเลยจ้ะโอ้ยมอนกินไม่ได้หรอกโอ้ยแย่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 มอนไม่ชอบแล้วอย่างเงี้ย กินแต่กาแฟโอ้ย อะไร เดี๋ยวเขาได้ยิน <laughs> เดี๋ยวเขาได้ยินเนาะ <laughs> เช็ดเช็ดไป อย่าพูดเรื่องไม่ดี เดี๋ยวเขาได้ยิน <laughs> เขาให้ถ่ายวิดีโอก็โอเคแล้ว เออเขาขึ้นไปข้างบนจ้ะก็บอกถ่ายถ่ายไป อยากทำอะไรก็ทำไปตามใจฉัน ก็บอกตามใจเธอ โอ้ <laughs> ใจดีค่ะ <laughs> โอ้ หลุดอีกแล้วถุงมือ ไม่ได้หลุดหรอกค่ะ มอนถอดออกมันร้อน เช็ดได้สักพักมอนก็ถอดออก ให้มันเย็นๆ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เช็ดหน้าต่างนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเช็ดหน้าต่างให้ดูเด้อ เช็ดขอบขอบมันก่อนเด้อ เช็ดข้างในเนี่ย เปิดหน้าต่างออกเช็ดข้างใน ดูข้างบนมันมีหยากไย่มีอะไรหรือเปล่า ถ้ามีก็เช็ดเช็ดเด้อนี่เช็ดขอบขอบมันไปก่อน ง่าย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  เดี๋ยวมันจะทำให้ดูเด้อนี่เช็ดเช็ดเช็ดขอบขอบมันไปก่อนดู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  ดูมันเช็ดนี่ ง่ายง่ายจ้ะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอ้แดดก็ส่องร้อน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 หลบสักหน่อย ทำต่อ ทำต่อเช็ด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  เช็ดกระจกให้เปียกๆนะจ๊ะเช็ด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 กระจกเช็ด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  เช็ดให้ทั่วนะจ๊ะ เช็ดเสร็จก็เอาที่ขูดมาขูดนะจ๊ะ มันจะมีไอ้ที่ขูดนะเป็นไอ้พลาสติกเป็นไอ้เป็นยางๆนะจ๊ะแล้วก็ขูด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 ไปเลย ขูดไม่ยากขูดลากยาวๆลากยาวๆ S S I S S I <laughs> Amon สู้ตายจ้ะโอ้ นายตัวเองทำตามใจฉันโอ้เสร็จแล้วนี่ เช็ดขอบมันอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเช็ดกระจกในห้องน้ำอีกนิดนึงให้ดูเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ จะเอาที่ขูดมาก่อน ใส่เสื้อหนาวมันก็ร้อนเด้ออกข้างนอกมันก็หนาวหนาวมันก็เลยใส่ เสื้อหนาวนี่ชุดนอนนะจ๊ะนี่ ไปแบบชุดนอนเลยนี่แหละเขาเรียกนายตัวเองตามใจฉัน ใส่ชุดนอนไปทำงานเพื่อนๆฮ่าฮ่าฮ่าเช็ดกระจกให้ดูลากลากลากเลย ง่ายง่ายง่าย ชุบน้ำชุบน้ำเช็ดขอบขอบนิดหนึ่งที่น้ำมันหยดลงมาเออเอาไว้ตรงนี้ อ่าเช็ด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  เงยเงยเงยดูสะอาดแล้วยังสะอาดสะอาดอ๋อทำไวๆหน่อยจะได้ยืนพัก นายตัวเองยืนพักไม่มีใครมองเห็นฮ่าอย่าทำตามนะจ๊ะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ยืนได้ไม่เป็นไร สบาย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 เช็ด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 สบายดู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 สบาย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  <laughs> โอ้สบายอารมณ์ดีจ้ะวันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีทำงานคนเดียวมันอารมณ์ดีอย่างนี้เลยค่ะ เช็ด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 ดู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 เช็ดให้ดูเช็ดให้ดู โอ้ ไปขัดห้องน้ำนิดนึงอุ้ยอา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 ยขัดห้องน้ำเด้ออย่าเพิ่งดูเลยไว้คลิปต่อไปค่อยดูเนาะเดี๋ยวขัดนิดนึงก่อนห้องน้ำโอเค โอ้ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึง โอ้ไม่ให้ดูดีกว่า อาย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  อยากดูไหมล่ะไม่ดูดีกว่าเนาะ อืมอ่ะ เอาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง ปกติเจ้าของบ้านจะเปิดเพลงให้ฟังนะจ๊ะ เปิดราดิโอเปิดเพลงให้มอนฟังมอนทำงานมีความสุขแฮปปี้มากๆวันนี้บอกเจ้านายไม่เปิดนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามจ้า